ฮัลโหลสวัสดีครับคุณพบกันอีกแล้วนะครับผมยิปเกมเมอร์เนี่ยวันนี้เราก็มาเจอกันในเกม Roblox เพื่ออะไรวะ เอาล่ะวันนี้ฉันมาทำสวนนะนะอาฮะเอาเลยครับพี่จิ๊บก็ เอ่อได้รับคอมเมนต์จากน้องเนี่ยว่าเออพี่จิ๊บไปเล่นเกมอื่นบ้างนะครับเออจะเล่นอะไรแต่ Incredibox Spunky นะเออลองไปเล่น Roblox นี่น้องอยากดูพี่จิ๊บเล่น Roblox นะครับก็อ่ะลองดูแล้วกันนะ Roblox นะครับแบบนี้ชื่อว่า Grow เจออะไรวะ What Grow อะไรวะ mod นี้ก็ชื่อว่า Grow Garden นะครับก็คือการทำสวนนั่นเองนะดูเสื้อซะก่อนสิ พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่งเนี่ยเขาก็คือ Mister Sun นั่นเองนะเอาล่ะในเมื่อเรามีพระอาทิตย์อยู่กับตัวของเรา เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวแสงที่สวนของเรานี่จะเอ่อเขาเรียกว่าอะไร มีแสงอาทิตย์ที่ส่องและทำให้สวนของเรานั้นเติบโต โอ้ เอาละฉันมองเห็นสวนคนอื่นแล้วก็ ว้าว สุดยอดไปเลยวะเอาละเราต้องเริ่มทำสวนของเราเล่นแบบไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะ เล่นไงวะ <laughs> เอาละ ซื้อของก่อน ฮะ นี่มันอะไรวะเนี่ย เมล็ดพันธุ์งั้นเหรอ แล้วตังเรามีหรือเปล่ายี่สิบบาทอ๋อมีแครอทสตรอเบอรี่บลูเบอรี่โอ้โหโคตรแพง อ๋อ orange tulip tomato rare อ๋อมีของ rare ด้วยเหรอ เมล็ด ข้าวโพด daffodil ดอกไม้ watermelon ก็แตงโม pumpkin โอ้โหฟักทองแอปเปิ้ล ต้นไผ่ยังมีเลยวะมะพร้าว แคคตัส เอ่อ อะไรนะกระบองเพชร แก้วมังกร <laughs> โอ้มีหมดเลยว่ะ มีเมล็ดองุ่นมะม่วงแล้วก็เมล็ดจากเห็ดได้เลย เอาละตอนนี้ที่เราซื้อได้ก็มีแค่แครอทใช่ไหม ซื้อไป ซื้อไป หนึ่งอันเหรอวะ อ่ะโอเคซื้อไปอันหนึ่งอันพอ อ่ะกลับมาที่สวนอ๋อมันก็มีแค่นี้เองวะ มีแต่สวนกับ เมล็ดพันธุ์แล้วยังไงต่อ เมล็ด อ๋อ อ้าวโอเคนี่ปลูกแล้วเหรอ ฮะ เฮ้ย เฮ้ยขึ้นแล้วเหรอเก็บดิ อ้าวยังไงต่อได้แครอทมา ศูนย์จุดสามสอง กิโล ไม่วะขายดิ อ้อ สวัสดีพวก จะขายอะไร เฮ้ย เอ่อ ฉันต้องขายของใน Inventory นี่แหละ ฉันต้องการขายนี่แหละ โอเค ยี่สิบเจ็ดบาท อ๋อ อ้าว สาวสวย สวัสดีจ้า เอ่อ คุณชื่ออะไรเหรอครับ อ้าว นางนี่ <laughs> ก็ได้ ไม่จีบก็ได้วะสาวอะ เออ อ๋อ โอเค เราต้องเก็บเงินให้ได้เยอะๆใช่ไหม แล้วก็ อ่า เข้าใจ จุดประสงค์ของเกมนี้แล้ว อ่ะ ก็แค่ไปที่สวน แล้วก็ ปลูก ปลูก ปลูกดีวะ ปลูก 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 โอเค อันนี้อะไรวะ อันนี้คือพืชเหรอวะเนี่ย Hungry Plant เหรอ หวัดดี เอ่อ ไม่ใช่ Hungry Angry ให้อาหารฉันทุกๆวัน อ่า ฉันจะให้เมล็ดพันธุ์กับนาย ต้องการ เอ่อ อะไรเนี่ย มะเขือเทศ อ๋อ โอเค เราต้องทำ quest ว่าไปดูสวนคนอื่นดีกว่านะ ใครวะเนี่ย เออ เฟื่อนเหรอ เฟื่อน อ๋อ เฮ้ย ขอเป็นเพื่อนได้ไหม โอเค อ่า ชื่ออะไรวะ อาบริ โอ้โห เฮ้ย สวยนาย นี่มันสุดยอดเลยว่ะเพื่อน สวยโคตร เฮ้ย เก็บได้เหรอ เฮ้ย อ่า ไม่ใช่สวนของแก ไปเก็บของเขาได้ไง โอ้ย สวนมันสวยว่ะ เฮ้ย นาย ขอชมหน่อยดิ โอ้โห มีน้ำตกน้ำตก โอ้โห นี่มันป่าไผ่ชัดๆ โอ้โห แฮกตกแฮกตัส มะเขือเทศ มะเขือเทศนี่ก็คือเก็บได้ตลอด อ้าว ไม่ใช่ ไม่ใช่สวน อ่า อ๋อ โอ้โห สวยงาม สวยงาม เออ ดีว่ะ ชีวิต ที่มีความสุข โอเค กลับไปที่สวนเรา โอ้ นี่มัน นี่มันสวนเรืออะไรวะเนี่ย โคตรกระจอก <laughs> โอ้ โอเค ได้สตรอเบอรี่แล้วก็แครอท อ้าว โอ้ มีคนติดตามเราฮะ โอ้ มาขอเป็นเพื่อนเหรอ อีหนู สวัสดีจ้า โอ้โห เรามีสาวมาจีบ อะไรวะ วันฟุต เออ ต้องการเหรอ อ๋อ yes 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 ตามอีหนูนี่ไปคืออะไรอ่ะ เฮ้ย หรือว่าเขาจะเป็นผู้หญิงใจดีฮะ ยังไงวะ ฮะ เฮ้ย อีหนู ยังไงอะ เฮ้ย เขาให้สตรอเบอรี่เรามาว่ะ โอ้โห เฮ้ย โอ้โห สุดยอด หนูเป็นคนดีจริงๆ ว้าว สุดยอดเลยว่ะ แบบนี้ต้องเอาอีหนูนี่ไปลงคลิป อืม คนดีจริงๆ โอ้โห ไปเก็บของเขาไม่ได้นะ อ๋อ นี่มันอยู่ข้างๆกันเลยนี่หว่า เออ ดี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  เป็นคนดีว่ะ อ่า ทีนี้ยังไงวะเนี่ย อ่ะ เราลองปลูกเบอร์เบอรี่ดูนะ แว๊บ อ่า โอ้ <laughs> เฮ้ย อะไรวะ เอ่อ อือหือ อ๋อ สตรอเบอรี่ปลูกแล้วมันก็จะได้เก็บได้เรื่อยๆใช่ไหม มันมีผลไม้บางอย่างที่ ปลูกแล้วเราก็จะได้เก็บมันอยู่ตลอด อ๋อ แบบนี้นี่เอง เอาไปขายหน่อยสิ อ๋อ ขายแม่งให้หมดเลยดีไหม ขายให้หมด yes sell โอเค ตอนนี้เราได้เงินมาห้าร้อยแล้วว่ะ โอ้โห เฮ้ย อะไรวะนะ โอ้ เห็ดเหรอ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห โอ้โห คุณใจดีมาก Thank you เอาเห็ดมาให้อีกเหรอ ทำไมมันดีอย่างนี้วะ สังคมดีๆ โอ้โห สุดยอดเลยอะ ได้เห็ดมาสิบแปดกิโลอะ เออ ขายครับ ขาย ขายครับ เห็ดครับ โอ้โห เห็ดยักษ์ โอ้ เฮ้ย ได้เงินมาแสนหนึ่ง เฮ้ย อะไรวะ อยู่ดีรวย กลายเป็นมหาเศรษฐีเฉย อะไรวะ <laughs> เออ อืม อยู่ดีฉันก็รวยขึ้นมาว่ะ รวยเลยอะ โอ้โห หมอนี่อยู่ดีเอาเห็ดมาให้ฮะ <laughs> มีตังแสนกว่า โอ้โห เล่นวันเดียวก็รวยเลยว่ะ เออ เอาละ ทีนี้ ตอนนี้ดูเหมือนว่า ส่วนของฉันก็จะมีของค่อนข้างจะเยอะ โอ้โห ดูดิ ต้นแอปเปิล สิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วว่ะ เนี่ย สี่สิบห้า โอเค เอ่อ จะลองปลูกนี่ดูแล้วกันนะ เอ่อ ตอนนี้ฉันมีเมล็ดแอปเปิล เราปลูกใกล้ๆกันแล้วกัน เพราะเรามีต้นแอปเปิลอยู่แล้ว อ่ะ แล้วก็รู้สึกว่าจะมี orange tulip เป็นดอกไม้ใช่ไหม อ่า ดอกไม้ เราปลูกไว้ข้างหน้าแล้วกัน อ่ะ เฮ้ย ไอ้นี่มาอีกแล้ว อะไรวะ เฮ้ย ฝนตก โอ้ ฝนตกน่าจะทำให้ต้นไม้เราโตขึ้นเร็วนะเนี่ย แล้วก็ อีกต้นหนึ่งเรามีต้นมะพร้าวใช่ไหม อ่า มะพร้าว มะพร้าวคือโคโคนัท ตรงนี้กัน โอเค อ่ะ มันน่าจะทำให้เรา โอ้เฮ้ย เรามีต้นต้นทิวลงทิวลิป อ้าว ทิวลิปคือปลูกแล้วหายเลยเหรอ เก็บแล้วไม่มีอีกแล้วเหรอ โอ้ เป็นเขาเรียกว่าอะไร พืชล้มลุกใช่ไหม อะไรวะ เฮ้ย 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 ไอ้หนูนี่ทำอะไรวะเนี่ย เฮ้ย โอ้โห ว้าว เฮ้ย ว้าว thank you ไอ้ ไอ้หมอนี่มันอะไรวะเนี่ย <laughs> เอาสปริงเกอร์มาติดให้เฉย เฮ้ย โอ้โห อ๋อ สปริงเกอร์มันก็จะทำให้ต้นไม้ของเราเติบโตได้เร็วใช่ไหม โอ้ สุดยอด ดูดิมันรดน้ำไหมฮะ เออว่ะ ไอเด็กคนนี้มันเป็นคนดีนะเว้ย <laughs> เออ ดีจริงๆ ฉัน โอ้ ขยันแจกของนะวะ <laughs> เออ มันมีอยู่สามคน มันก็คงจะแจกฉันอยู่นะ ไม่รู้จะแจกใคร เพราะฉันมันอ่อนสุด <laughs> โอเค ฝั่งนี้ก็จะเป็นของใช่ไหม เออเป็น quest ใช่ไหม อ่า เราจะต้องทำ quest ใช่ไหม quest ทำอะไรวะเนี่ยวันเนี้ย โอ้โห เก็บบลูเบอร์รี่ให้ได้หนึ่งร้อย เก็บแก้วมังกรให้ได้สาม อ๋อ โอเค เอ่อ แล้วอันนี้ก็คือของใช่ไหม Spend up อ๋อ สิบครั้งเหรอ ใช้เงินห้า ห้าหมื่น Travel สามารถเลือกขยับ อ๋อ ขยับได้ อันนี้ก็คือทำให้ต้นไม้โตเร็ว อ๋อ พวกสปริงกงสปริงเกอร์ที่เขาเอามาแจกใช่ไหม โอเค เมื่อกี้ dev มาด้วยนะ dev ไปไหนแล้ววะ เออ ผู้สร้างอะ หายไปแล้ว เออ มาแป๊บเดียว แม่ทำไมไม่แจกของผมบ้างอะครับ ปะโถเอ้ย งกจังเลยวะ นะ dev <laughs> เออ แย่แย่แย่ dev เกมนี้ แย่แย่ ไม่จงไม่แจกของอะไรกันเลย เฮ้ย มีแล้วเหรอวะ มี มีเม็ดใหม่มาวะ ดูดิ โอ้โห มีเม็ดอะไรใหม่มา ไอ้พวกนี้ซื้อไปหมดแล้วมั้ง เฮ้ย โอ้โห ต้นไผ่ โอเค เราต้องซื้อต้นไผ่ นี่เนี่ย ซื้อให้ ให้เยอะๆก่อน โอ้โห เสียดายไม่มีแก้วมังกร อ่ะ เฮ้ย เป็น legendary เลยมั้งซื้อให้หมดเลยดีกว่า เออ ฉันรวยแล้วกลัวอะไรล่ะ อ่า ฉันมีต้นไผ่แล้ว ทีนี้ล่ะ โอ้โห พวกมันจะต้องอิจฉาฉัน ฉันผู้ผู้เพิ่งเข้ามาเล่น แต่ว่า รวยแล้ว โอ้โห แม่ ปลูกต้นไผ่ตรงนี้ดีวะ เออ มันจะได้ ไปรดน้ำไปด้วย อ่ะ อาศัยอันนี้ส่งเขา อ่า เราต้องปลูกเป็นกอตรงนี้ อ่า พุ่มใหญ่ โอ้โห แล้วเยอะด้วยนะ ต้นไผ่อ่ะ เราต้อง เราต้องปลูกใกล้ๆกัน อ้าว หมดแล้วเหรอ อ้าว อ๋อ มันปลูกใกล้กันเกินไป โอเค อ่ะ ปลูกเป็นกอใหญ่ๆอะ ต้นไผ่มันต้องชอบอยู่ด้วยกันนะ ใช่ไหมวะ <laughs> เออ เออ อ่ะ เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย แล้วมันโตอย่างเร็วเลยว่ะต้นไผ่อ่ะ โอ้ ดูดิ อืม โอเค โอเค น้องๆ ในที่สุดฉันก็ เอ่อ สามารถ ทำสวนได้นะ เพราะว่ามีคนเอาของมาแจก <laughs> รวยเลยนะครับ แป๊บเดียวเองนะ เออ จิ๊บก็ทำการปลูกต้นไผ่นะครับ แล้วก็มีทั้งมะเขือเทศใช่ไหม อ่า เดี๋ยวดูสวน เดี๋ยวพาชมสวนนิดนึงนะฮะ เอ่อ อันนี้สตรอเบอรี่เนี่ยครับ เก็บจนตายนะ ก็ไม่หมด บลูเบอรี่เนี่ยครับ นี่ต้นไผ่โตโคตรเร็วนะ เฮ้ย ไต่ได้ด้วยนะ <laughs> เป็นไง เป็นไง อ่า ต้นไผ่เนี่ย เราสามารถไต่ขึ้นไปนะครับ โอ้โห ดูดิ ดูวิวดิ โอ้โห <laughs> โอ้โห และฉันนะครับ ผู้อยู่ สูงสุดของห่วงโซ่อาหารนั่นเองนะ อ่า แล้วก็น้องๆก็ใจดีนะครับ เดี๋ยวเราไปทำ quest กันนะ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ น่าจะไปทำ quest แล้วก็เดี๋ยวไปดูสวนคนอื่นด้วยนะ ดูสิ โอ้โห สวยงามมากสวยงาม อืม ฉันจะต้อง เอ่อ พัฒนาสวนนี้ไปนะครับ โอ้ย เดี๋ยวๆ เก็บได้แล้วว่ะ นี่นี่นี่ กว่าจะออกนะครับ มาแล้วว่ะ อ่า ต้นอะไรนะ เขือเทศใช่ไหม อ่า สตรอเบอรี่ มะเขือเทศ นะ โอเค คลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้วครับ สำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็อยากจะมาเล่นกับพี่จิ๊บก็ เอ้ย อ้าว เก็บได้เลยเหรอวะ อ๋อ ไผ่นี่คือปลูกแล้วก็ อ๋อ มันเก็บได้เลย โอเค อ๋อ โอเค ก็แอดมาแล้วกันนะครับ เอ่อ ชื่อพี่จิ๊บก็จะทิ้งไว้นะ สำหรับใครอยากมาเล่นด้วยกันนะ ทำสวนด้วยกันนะครับ จะพา จะอวดสวนก็มานะครับ เชิญได้นะครับผม คลิปนี้ อ่า ต้องลาไปก่อนเลยนะครับ เพราะว่าหาทางลงไม่ได้นะ <laughs> โอเค ไปเลยครับ บ๊ายบายจ้า วู้ฮู้